ห้าสี่สามสอง action
ฝั่งไหม
เปล่าไม่ทำไร
ส่องอะไรวะแก
อ๋อไม่มีอะไรก็แบบเออมีคนส่งให้เฉยๆ
เอามา
ไม่รู้เหมือนกัน
ลวนลาม เป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรจริง
จริงอ่ะ
เออไม่ได้
ใครส่งมาวะ
ไม่รู้
แน่แน่
จริงๆไม่มีอะไร
อย่า มีความลับมีความลับ
ไม่มี ของหนูเดี๋ยว แป๊บนึง เกะกะของเลอะไปหมด
ดูมันดิมันเป็นอะไรบ้าง ดูมันดิ
ครับ
What are you doing
โอเคจบเลยไหม
ทำอะไร
จบแบบ
จบแบบงงงทำอะไรของมันวะอะไรไม่รู้
โอเคอ่ะเอาคอมเมนต์ตัวประกอบก่อนแล้วกัน ตัวประกอบ ตัวประกอบมาทำอะไร
นั่งอ่ะมานั่งสงสัยอะ
มานั่งสงสัย มีใครในโลกมาพวกเราเดี๋ยวไปนั่งสงสัยป่องกันเถอะ
คือมานั่งแล้วก็เห็นว่าป่องอะไร
ไม่เราต้องมานั่งแบบมีจุดหมายลูกเช่นอ่ะหนูลองสังเกตตัวเองหนูวันนี้หนูจะไปหนูจะไปที่ห้องครัวหนูก็ไปเพื่อไปกินหนูจะมาห้องนั่งเล่นก็มามามาเพื่อมาเมาส์ แต่หนูไม่ได้เมาส์ลูก
หนูเมา
หนูมาถึงหนูมา
เมาพี่โตอยู่
โอเคอาจจะเป็นเพราะนัตตี้เด่นชัดเกินไปก็ได้ที่มาถึงแกทำอะไรอ่ะ
ซองอะไรอ่ะ
ซองอะไรนะ
ใครให้
ขอดูหน่อยสิความลับ
ทุกคนไม่ควรเอาหนูเป็นตัวประกอบ
เอาอีกแล้ว
หนูไม่สามารถเป็นเอ็กซ์ต้าได้หรอ
อ่ะ
เดี๋ยวไข่เดี๋ยวเอานัตตี้ไปช่วย
หลังจากนั้นหลังจากนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนปั๊ม ตรงนี้เลยในบ้าน AF7 ณบริเวณนี้ แล้วคุณเผามันตรงหน้าพวกนี้เลย
ก็หนูปิดยืน
ไม่แล้วที่
ถุย
เผาไม่ได้กลิ่นเหรอ
คุณคิดพวกนี้จมูกตายด้านหมดเลยไง
ไม่แล้วเผากระดาษอย่างเงี้ยมัน
ไม่ตาย
มันไม่ไหม้เหรอ
คุณกล้ากล้าเผาจริงๆป่ะเดี๋ยวครูเอาเอาไฟแช็กมา
ไม่
เนี่ย ความจริงเราไม่กล้าทำใช่ไหมลูก
เผาเทียน
ชีวิตจริงชีวิตจริงเราไม่กล้าทำในใน ภาพยนตร์เราก็ไม่ทำครูบอกแล้วให้เล่นอยู่บนพื้นฐานตัวเองก่อนนะอันดับแรกเผาต่อหน้าเนี่ยไม่ใช่แล้วทั้งควันทั้งกลิ่นมันมาสองเผาแล้วโยนไปในไอ้แก้วโหลแก้วอะไรนั่นอีก นะมันอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ทางบ้านนะคะ
เนาะมีอะไรอีกไหมเพื่อนๆว่าไง
เผาอะไรคะ
มันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นรูปอะค่ะแบบเป็นรูปแบบ คือมันแบบว่าที่ครูบอกว่าแบบเออมันเป็นรูปที่แบบว่าแบบ เป็นภาพหลุดที่อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ใครเห็นไม่ได้ต้องไปเผาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ตอนที่หนูเปิดซองมาเหมือนหนูรู้อยู่แล้วว่าในซองนั้นจะมีอะไรเป็นของไม่ดีอ่ะคือหนูเล่นแบบรู้รู้มาก่อนแล้วว่า
เป็นของไม่ดี
เปิดซองมาฉันต้องเจอของที่ เซอร์ไพรส์ฉันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มี moment ถึงเปิดมาเอออะไรอ่ะเปิดแล้วก็ แล้วซองนี้มาได้ยังไง ซองนี้มาได้ยังไง
ก็มีคนเอามาวางเอาไว้ ใครก็ไม่รู้เอามาวางไว้
แล้วมันเขียนชื่อว่าเป็นของปั๊มป่ะ
ก็แบบมันต้องเขียนว่าแบบเออแบบ ข้างหน้าซองแต่มันไม่ได้เขียนนะ
เออ
อ่า
นะเราไม่รู้ว่ามันเป็นของเราหรือเปล่า
คือต้องแบบต้องให้คือแบบว่าคือจริงๆแล้วคือเหมือนซองเนี้ยแบบว่าเหมือนแบบ บอกเอาไว้ว่าแบบเออของหนูอะไรเงี้ยแบบคือส่งมาให้หนูอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆในซีนนี้หนูไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเลยก็ได้
ใช
หนูเลื่อกห้องน้ำก็ได้คือ อุปสรรคของหนูอาจจะเป็นเรื่องของการที่หนูมัน make sure ว่าเพื่อนไม่ได้แบบโผล่เข้ามานะก็ได้ง่ายๆคือง่ายมากเลยลูกการที่หนูแบบได้ซองมามีคนเอาซองมาให้มีเพื่อนก็ได้บอกว่า นัดนัดให้นัตตี้เดินมาก็ได้แล้วก็ให้นัตตี้พูดแค่ว่าเอ้ยพี่พี่ทีมงานบอกมีคนเอาของฝากมาให้ปั๊มอะไรเงี้ยปั๊มก็หยิบมาดูเปิดมาเห็นว่าเป็นอันนี้ปุ๊บถ้านัตตี้อยากรู้อันนี้นัตตี้ถามได้แล้ว อะไรเหรอแกอะไรเหรอแกอะไรเงี้ยตามภาษาตัวเรา นะทีนี้อุปสรรคของเราก็เป็นนัตตี้แล้วบอกไปไปไปแกอยู่ยุ่งกับฉันได้ไหมทำเป็นโกนกบเกลื่อนไปตามภาษานัตตี้ก็จะเดินหงอยคอตก
ใช่
หลังงงออกไป
หลังงงออกไป
ทำไมทุกคนพูดอย่างนี้
ไม่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มี moment แก๊งตัวประกอบคราวนี้ให้ให้คะแนน drop ลงนะ
เออ
มีการเอาหมอนปิดหน้าแล้วเมาเมาที่ปั๊มอยู่ตรงเนี้ย
เมา เมาซึ่งหน้า
เมาซึ่งหน้ามากอะไรอย่างเงี้ย เมาใหญ่ใช่
หนูคนเดียว
เขาไม่รู้เลย
อ๋อพี่โต หนูเข้าใจผิดเหรอ
โอเค
โตหลอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นอิมพอไว้มันก็ต้องอย่างนี้ทั้งนั้นแหละแต่สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือความจริงคืออะไร
ค่ะ เด๋อไข่อ่ะ
นะเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวเจอพี่เด๋อไข่ก่อนตรง
โอเคอ่ะ